สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันในสัปดาห์ที่หกนะครับของ The Star
ค้นฟ้าคว้าดาว ห่างกันไปสองอาทิตย์แต่คิดถึงจังเลยนะเซ
ใช่
ใครคิดถึงเราบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว
เอ ชื่นใจชื่นใจนะเออเราก็คิดถึงคุณนะโอ้ยไม่เจอกันตั้งสองอาทิตย์นึกว่าท่านเจ้าคุณ
ชื่นใจชื่นใจนะฮะ เออ
<laughs> ดูทำผมสิ
เอา
แม่
ทรงใหม่เขากำลังอนุรักษ์อยู่ตอนนี้เออรับรองว่าวันนี้นะได้สนุกสนานกันให้หายคิดถึงอย่างแน่นอนนะฮะเพราะวันนี้คุณจะได้พบกับการแข่งขันในโจทย์
ปาดขึ้นเข้าไปซะ
Mini Concert ความยาว สิบห้า นาทีของสามคนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวครับผม
เรียกได้ว่าสามคนสามสไตล์นะคุณ
ครับผมสามคนสามสไตล์และกว่าจะได้เป็นสามคนได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทีเดียวต้องเรียกว่าสุดยอดนะฮะซึ่ง
ครับ
Concert ครั้งนี้นะฮะเขามีส่วนร่วมในการคิดคอนเซปต์นะครับจัดเรียงเพลงเลือกเพลงเองด้วยนะจ๊ะ
อืม โอ้โหนะสคงสคริปต์นี่คิดเองกันเลย
เปียเปียเปียครับคุณ
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับ Mini Concert ในรูปแบบของ
ครับผม
Concert นะฮะสิบห้านาทีของทั้งสามคนนะฮะอ่ะและแน่นอนอยู่กับเราทั้งสามท่านเหมือนเดิมนะครับขอเสียงกรี๊ดดังให้กับพี่โจพี่มาพี่เพชรครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่
ย้ำอีกทีนะฮะว่าทั้งสามท่านไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินแล้วนะครับเพราะว่าสิทธิ์ในการตัดสิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากคนไทยทั้งประเทศและอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากร้อยเสียงในห้องส่ง สวัสดีครับขอต้อนรับด้วยนะครับผมโอ้
ยินดีต้อนรับด้วยนะครับ เอาละครับแหมห่างเหินกันไปสองอาทิตย์เนี่ยฮะได้เวลาแล้วที่เราจะไปพบกับพวกเขาตัวเป็นๆสดๆคิดถึงเขาแล้วล่ะ
สดๆแล้ว อ่า
เอ อ
จากผู้เข้าแข่งขันทั่วประเทศกว่า สองหมื่น คนและการแข่งขันอันยาวนานครับนี่คือสามคนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาว หมายเลขสามหนุ่มสุพรรณผู้มีความมุ่งมั่นในความฝันของตัวเองกันนภัทรอินใจเอื้อ หมายเลขหกหนุ่มอีสานหมัดหนักผู้หลงรักเสียงเพลงโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ หมายเลขแปดหนุ่มนักศึกษานักศึกษาแพทย์ร่างเล็กที่มีรอยยิ้มเป็นอาวุธฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิช
และเรานะฮะได้ทำการจับฉลากกันแล้วนะครับว่าผู้แข่งขันคนไหนนะฮะจะเริ่ม Mini Concert เป็นคนแรกคนที่สองและคนที่สามนะครับ
ครับผมคนที่จะขึ้นมาโชว์ Mini Concert เป็นคนแรกนะครับคือโตโน่หมายเลขหก คนต่อไปกันหมายเลขสาม และจะปิดด้วยริทหมายเลขแปด ท่านผู้ชมครับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันนี้จะเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายของหนึ่งในสามคนนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้ใครได้ไปต่อเป็นสองคนสุดท้ายในวันพรุ่งนี้คุณสามารถส่งคะแนนโหวตมาได้ครับทั้งทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบและส่งมาที่ สี่ สอง สี่ สอง แปด เก้า เก้า หรือกดดอกจัน สี่ เก้า เก้า แปด ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกครับใครจะได้เป็นสองคนสุดท้ายและก้าวไปสู่ความเป็น The Star คนใหม่ของเมืองไทยคุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ
ใช่แล้วนะฮะและวันนี้เราจะได้เห็นผลงานของพวกเขาแบบเต็มๆในรูปแบบ Mini Concert สามคนสามสไตล์นะฮะแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้า
คว้าดาว